เป็นเรื่องราวดีๆที่ฟังแล้วยิ้มตามไปด้วยเลยเมื่อพิธีกร อดีตนักมวยหนุ่มอองตวนปินโตส่งข้อความไปให้กำลังใจจัสตินบีเบอร์ศิลปินหนุ่มชื่อดังระดับโลกผ่านทางไดเรกไอจี และประทับใจสุดๆ เมื่อนักร้องดังส่งข้อความตอบกลับขอบคุณด้วยมิตรภาพที่ดี ซึ่งในแฟนเพจแอนทอนพินโต อองตวนปินโตได้โพสต์ภาพข้อความที่อองตวนส่งไปให้กำลังใจจัสติน และจัสตินตอบกลับพร้อมทั้งเขียนแคปชั่น Justin Bieber replied my message ในขณะที่วันนี้กำลังนั่งฟังเพลงอัลบั้มใหม่ของเขาก็มีความรู้สึกอยากจะส่งข้อความไปให้อยากขอบคุณพลังงานที่เคยส่งมาให้ผม โดยที่เขาไม่รู้ตัว และอยากเป็นกำลังใจ และส่งพลังงานกลับไป The people who gives most love often need it most as well. May God be good to you. โดยข้อความที่อองตวนส่งไปมีใจความว่า ฉันรู้ว่าคุณอาจจะไม่ได้เห็นข้อความนี้ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณได้เห็นนี่คือสิ่งที่ฉันอยากจะบอกฉันโตมากับการฟังเพลงของคุณ และคุณก็เป็นแรงบันดาลใจให้ฉันมาตลอดชีวิตเพลงของคุณช่วยเยียวยาฉันได้มากกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ และชีวิตของคุณความลำบากที่คุณเผชิญก็เป็นบทเรียนสำหรับฉัน ฉันอาจจะไม่เก่งเรื่องการใช้คำพูด และแม้ว่าฉันจะอยู่ในจุดที่แทบไม่มีใครรู้จักฉันก็ยังได้เห็นว่าผู้คนสามารถใจร้ายกันได้แค่ไหน ฉันหวังว่าโลกจะน่าอยู่กว่านี้มีความเกลียดชังน้อยลง และมีความรักมากขึ้นแต่น่าเสียดายที่มันไม่ใช่แบบนั้น ฉันแค่อยากส่งข้อความนี้มาเพื่อขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณทำให้ฉันแม้คุณอาจไม่รู้ตัวก็ตาม และฉันหวังว่า พระเจ้าจะเมตตาคุณฉันหวังว่า พระองค์จะให้พลังกับคุณเพื่อให้คุณได้เป็นคนที่อยากเป็น และให้โลกใบนี้อ่อนโยนกับคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนแค่อยากให้คุณรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ซึ่งจัสตินบีเบอร์ก็ได้ตอบกลับข้อความของอองตวนไว้ว่า Love you bro thank you.